สวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆนะครับ กลับเข้ามาสู่คอร์ส Facebook Ad นะครับ ในวิดีโอ อี พี ที่ ยี่สิบเก้า แล้วนะครับ เดี๋ยวในวิดีโอ อี พี นี้เนี่ยผมจะมาลองไล่เกี่ยวกับเรื่องของวัตถุประสงค์ที่คนส่วนใหญ่ไม่ค่อยสอนกันนะ แล้วเราก็ไม่ได้สนใจกันนะครับ ก็จะเป็นพวกเรื่องการยิงแอป พวกการมาเยี่ยมชมหน้าร้านอะไรพวกเนี้ย ซึ่งเดี๋ยวอันเนี้ยผมจะลองเอามาสอนใน อี พี นี้ดูนะครับ ว่าเฮ้ยไอ้วัตถุประสงค์เหล่านี้เวลาเซตงานจริงๆเนี่ยเซตใช้งานจริงๆเนี่ยมันใช้งานยังไงครับอ่ะเบื้องต้นเดี๋ยวขออนุญาตนะครับแชร์หน้าจอนะครับเพื่อพาเพื่อนๆมาลงสนามจริงก่อนนะ อันนี้ก็เข้ามาในตัวจัดการโฆษณานะครับหรือว่าตัว Facebook Ad Manager นะครับ คือมีคนหลายคนเนี่ยถามเยอะมากเลยว่าคุณณัฐวุฒิครับระหว่างยิงผ่านคอมกับยิงผ่านมือถือมันต่างกันยังไงส่วนตัวเนี่ย ผมบอกเลยว่าการยิงผ่านคอมเซตได้ละเอียดกว่าการยิงผ่านมือถือครับ อ่า ซึ่งผมเองก็สอนทั้งยิงผ่านคอมทั้งผ่านมือถือเนาะใน Channel ผมก็จะมีสอนยิงผ่านมือถือเหมือนกัน จะมีอยู่ด้วยกันสองวัตถุประสงค์เนาะที่ผมว่าหลายคนแทบจะไม่เคยใช้เลยนั่นคือจำนวนการติดตั้งแอปกับในส่วนของการเยี่ยมชมหน้าร้าน ยอดขายแคตตาล็อกเราสอนไปใน อี พี ยี่สิบห้า แล้วเนาะนะครับยิงแบบข้อความอันนี้ก็เป็นอีกวัตถุประสงค์หนึ่งที่คนไม่มายิงกันเหมือนกันนะครับอ่ะแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวลองมาดูเรื่องของการติดตั้งแอปก่อน การติดตั้งแอปเนี่ยเหมาะกับใครครับก็แน่นอนเนาะชื่อมันตรงตัวแล้ว คือมันเหมาะกับคนที่มีแอปอ่าแล้วก็อยากจะให้ได้ลูกค้าได้ผู้ใช้บริการเพิ่มอันนี้เราก็จะมายิงด้วยวัตถุประสงค์ก็คือจำนวนการติดตั้งแอปนั่นเองนะครับประเภทของการติดตั้งแอปหนึ่งก็คือจะเป็นโฆษณาแอปแบบอัตโนมัติกับสองคือตั้งค่าแอปเพื่อเผยแพร่ในแคมเปญของคุณเองนะครับเลือกได้สองอย่างแต่ส่วนตัวเนี่ยถ้าเซตอะไรไม่เป็นนะครับผมแนะนำเลือกไปเลยเป็นโฆษณาแอปแบบอัตโนมัตินะครับ ยังไงคืออัตโนมัติมันดีกว่าอยู่แล้วล่ะเพราะว่าถ้าเราเป็นมือใหม่อะเนาะ อ่ะคราวนี้ก็จะมีอีกอย่างหนึ่งคือแคมเปญ iOS สิบสี่ บวกขึ้นไปเนี่ยการสร้างแคมเปญเพื่อช่วยให้คนเข้าถึงอุปกรณ์เนี่ยตั้งแต่เป็นคนที่ใช้ iOS ตั้งแต่ สิบสี่จุดห้า ขึ้นไปนะครับแล้วก็ iOS สิบสี่ ขึ้นไปเนี่ยจะไม่นำส่งไปยังอุปกรณ์ที่ใช้ iOS สิบสามจุดเจ็ด นะครับหรือว่าเวอร์ชันเก่ากว่านี้ คือคุณสามารถเปิดเปิดติ๊กตรงนี้ได้นะครับถ้าเปิดติ๊กตรงนี้มันก็จะทำการเอ่อเหมือนเซตอัตโนมัติให้เลยว่าเอาแบบที่มันเขียนมาเนี่ยนะครับที่ที่เมื่อสักครู่นี้ผมอ่านให้ฟังส่วนตัวผมเองนะครับเราก็จะมีแอปนะครับที่เราสามารถใส่ในช่องนี้เราก็ search ได้แต่ว่าต้องบอกก่อนว่าแอปอันนี้จะต้องอยู่ในระบบของ iOS นะครับ ถ้าเราจะติ๊กเปิดตรงนี้ อันนี้คือหมายความว่าถ้าเราต้องการจะยิงไปที่ Apple Store แต่ถ้าเกิดเราไม่ซีเรียสเรื่อง Apple Store เรากดปิดก็ได้ครับ อันนี้ก็จะเป็นการยิงแบบว่ายิงไปหา Google Play อย่างเดียว เพราะฉะนั้นมันเลือกสอง Store ได้นะครับ คือยิงไปที่ iOS กับยิงไปที่ตัว Android นั่นเอง ถ้าเกิดเราอยากยิงไปที่ iOS เราก็เปิดตรงนี้ แล้วเราก็เลือกแอปของเราขึ้นมา พิมพ์ชื่อแอปก็จะขึ้นละอ่ะผมกดถัดไปก่อนนะครับ คราวนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเราอยากจะเลือกเป็นแอปที่อยู่ใน Google Play นะครับ เห็นไหมมันก็จะมีให้เลือกเลยแอป App Store นะครับ App Store สำหรับ iPad Facebook Canvas Game นะครับอ่าเราก็ป้อนชื่อแอปหรือว่า ลิงก์ ยู อาร์ แอล นะครับอ่าเดี๋ยวผมลองใส่ชื่อแอปของผมนะครับ ถ้าเกิดว่าหาแอปไม่เจอนะครับ สามารถดูแอปนี้ได้ใน Google App Store นะครับ เห็นไหมก็จะขึ้นแบบนี้ เราก็สามารถที่จะ search แอปของเราได้นะอ่าอย่างอันนี้ผมมีแอปของผมอยู่แล้วเห็นไหมครับ อันนี้เป็นรูปผมเองเลย ก็สามารถเลือกที่จะติดตั้งแอปตัวนี้ได้นะครับ หรือว่าเอาลิงก์นะครับ เอามาใส่ได้ เห็นไหมก็พอเอาลิงก์มาวางปุ๊บก็จะขึ้นแอปแบบนี้ เพราะฉะนั้นให้เราเปิดตัวเอ่อ Play Store ในคอมของเราขึ้นมาก่อนนะครับ Google Play เนี่ย แล้วเราก็พิมพ์ชื่อแอปได้ครับ อันนี้คือตัวอย่างแอปถ้าเกิดเราต้องการที่จะยิงเพื่อให้ตัวโฆษณาของเราเนี่ยไปโชว์บนแอปนะครับ เขาบอกว่าถ้าหากคุณไม่สามารถค้นหาแอปของคุณด้านบนได้ให้ปรับการค้นหาคุณโดยเลือกประเทศที่แอปเปิดให้บริการเราก็จะเลือกเป็นประเทศไทย เพราะว่าบางทีแอปเนี่ยมันขึ้นทั่วโลกเลยเนาะมันก็จะแบบเยอะมากๆเลยนะครับอ่าเนี่ยผมก็จะเลือกเป็นประเทศไทยเงี้ยโอกาสที่มันจะ search หาแอปมันก็จะง่ายขึ้นนะครับอ่าเห็นไหมเนี่ยอันนี้ขึ้นเอ่อ search เป็นประเทศไทยนะปุ๊บขึ้นเลยเห็นไหมครับแล้วก็ที่เหลือเราก็เซตเป็นเรื่องของตำแหน่งที่ตั้งนะครับภาษานี่เขาล็อกไว้อยู่แล้วเพราะว่าไม่จำเป็นที่จะต้องโชว์เรื่องภาษานะครับเราก็เลือกเป็นตำแหน่งที่ตั้งประเทศไทยแล้วก็เราต้องการให้เกิดอะไรขึ้นกับแอปครับเช่นจำนวนการติดตั้งแอปแล้วก็จำนวนการติดตั้งแอปพร้อมกับเหตุการณ์ในแอปแล้วก็สามคือเหตุการณ์ในแอปผมเอาแค่จำนวนการติดตั้งแอปอย่างเดียวก็แล้วกันนะครับกำหนดช่วงราคาในการประมูลผมให้ติดตั้งไปเลยนะครับสมมุติว่าใส่ไปก่อนร้อยบาทแอปละหนึ่งร้อยบาทนะครับแต่ว่าไม่มีการส่งเหตุการณ์นะครับเพราะว่าเราจะต้องไปตั้งค่าตัว เอส ดี เค ในมือถือแล้วลองอีกครั้งก่อนพูดง่ายๆต้องเอาตัว Pixel เนี่ยไปติดบนแอปก่อนนะครับมันถึงจะเก็บค่าได้ตรงนี้ไม่ต้องซีเรียสนะครับเสร็จแล้วก็ใส่เงินไปอยากยิงวันละกี่บาทสมมติผมอยากยิงวันละห้าร้อยบาทนะครับไม่กำหนดเวลาสิ้นสุดด้วยเสร็จแล้วผมก็กดถัดไปครับแล้วก็เลือกแฟนเพจสมมุติอยากเลือกมาเป็นแฟนเพจของณัฐวุฒินะครับอ่า ใช้ชื่อเพจนี้สำหรับระบุข้อมูลแทนชื่อแอปก็สามารถทำได้นะ แล้วเราก็อัปโหลดด้วยตัวเองได้นะครับ พวกรูปพวกอะไรพวกนี้ เนี่ยเราก็ใส่รูปไป อยากจะใส่รูปแอปว่าอะไรเราก็ใส่ไปนะครับ อันนี้ผมลองเลือกรูปแอปที่จากที่มันดึงมาเลยนะครับ อ่าแล้วก็เขียนจั่วหัวไปนะครับ เพื่อที่จะให้คนเนี่ยกดติดตั้งแอปได้เลย อันนี้ก็จะเป็นการยิงในส่วนของการติดตั้งแอปสำหรับใครก็แล้วแต่ที่มีธุรกิจ แล้วก็เออพัฒนามาจนกลายเป็นแบบระบบแอปแล้วอะครับ คือเดี๋ยวนี้ผมมองว่าคนเนี่ยก็ไม่ค่อยชอบใช้เรื่องเว็บเบราว์เซอร์แล้วเนาะ อะไรก็แล้วแต่ที่เป็นแอปพลิเคชันอย่างเช่นพวกระบบตัวแทนเงี้ย สามารถที่จะดาวน์โหลดไปสั่งซื้อสินค้านู่นนี่นั่นเนี่ย ผมมองว่าอันนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ทำให้คนเนี่ยมาดาวน์โหลดแอปของเราไปติดตั้งมากขึ้นนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ก่อนจากกันเดี๋ยวฝากช่องทางการติดตามไว้นิดหนึ่งนะครับ ก็จะมีchannel Nattawut Puphet เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับ แล้วที่สำคัญอย่าลืมคอมเมนต์ว่าขอบคุณให้ด้วยครับ แล้วก็ช่องทางถัดมาก็จะเป็น ไลน์ แอด แอด Nattawut แปดห้าสี่ นะครับ ก็สามารถที่จะ follow กันได้นะครับ เวลามีคลิปใหม่ๆใน YouTube ผมจะ broadcast ให้คนที่ follow เนี่ยได้เรียนก่อนนะ ถัดมานะครับจะเป็นกลุ่มที่ชื่อว่ากลุ่มคลังความรู้นะครับ กลุ่มนี้ก็จะเป็นกลุ่มฟรี สามารถมากดขอเข้าได้นะครับ เวลาอยากรู้อะไรก็มาตั้งกระทู้ถามได้นะครับ มีเงื่อนไขง่ายๆคือห้ามโพสต์ซื้อ แล้วก็ห้ามโพสต์ขายนะครับ แค่นั้นเอง แล้วก็ถัดมานะครับก็จะเป็น Fanpage ของผมเองนะครับ Nattawut Puphet เป็นชื่อภาษาไทยต่อท้ายด้วยภาษาอังกฤษแบบนี้ เพื่อนๆสามารถเข้ามากดไลค์เข้ามากดติดตาม แล้วก็กดให้เป็นรายการโปรดได้นะครับ เวลามีไลฟ์สดมีลงทะเบียนอะไรต่างๆ ก็จะทำที่หน้า Fanpage นี้เท่านั้นนะครับ แล้วก็สุดท้ายเลยนะครับ จะเป็นในส่วนของ Facebook ส่วนตัวนะครับ Nattawut Puphet เป็นชื่อภาษาไทยแบบนี้ สามารถที่จะมาขอ add friend ได้ถ้าเพื่อนไม่เต็มนะครับ แล้วก็กดเป็นรายการโปรด ถ้าเพื่อนเต็มก็กด follow เอาแล้วกันนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ที่กำลังมีแอป แล้วก็อยากจะยิงเพื่อโปรโมทแอปนะครับสวัสดีครับ